นี่จ้า น้ำตกใหญ่อีกแห่งหนึ่งเนาะจ้ะ ข้างหน้าก็สิเป็นร้านค้า ขายของที่ระลึก ขายเสื้อผ้า ขาย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะ หลังร้านค้าเป็นน้ำตกจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยเฮา นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้ะ ผู้คนมักมาเที่ยว ข้างในก็มีกางตงกางเต็นท์ บรรยากาศสุดๆเลย นี่ก็เป็นแคมปิ้งเนาะจ้ะ ไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยจ้า ฝนบ่ตกน้ำก็บ่หลายปานใดเนาะจ้ะ แต่ก็มีอยู่ตลอด ถ้าฝนตกน้ำก็สิหลายกว่านี้ เขาเจ้ากางเปลนอนเล่นเบิ่งชมวิว นักท่องเที่ยว ล่องแก่ง เขาเจ้าล่องแก่งในแม่น้ำนี่เนาะค่ะ ในคลองเนี่ย น้ำไหลลงทะเลจ้ะ กางเต็นท์นอน โอ้ย บรรยากาศดีขนาด ริเวอร์ นี่จ้ะ ข้างเป็นแคมปิ้ง เป็นคลองน้ำพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วเนาะจ้ะ คนก็เริ่มเข้าที่พักแล้ว ถ้าเป็นกลางเว็นอากาศดีๆจั่งซี้ แดดจั่งซี้ คนเต็มเลยจ้ะ ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายโดนัทนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายโดนัทได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยจ้า สวยงาม เย็นจ้ะพี่น้องมาใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆมีคนตั้งกล้องถ่าย สงสัย YouTube คือกันจ้ะ สงสัยไม่ช่องเป็นช่อง YouTube คือกันตั้งกล้องถ่ายไกลๆนะ ให้โดนัทไปไกลคือ เล่าบ่ไหวจ้ะหนาว น้ำกระเด็นใส่เปียก แถมหนาวอีกต่างหาก เอายืนอยู่ซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้ะหนาวเย็น สวยงาม นักท่องเที่ยวมาจากเมืองจีนนะมักมาเที่ยวนี่ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า